หวีที่สองอยู่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็ อยู่ประมาณนี้ครับไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับอยู่น่าจะเป็นแฝดนะครับแฝดแฝดสามนะครับนี่ติดกันเลยครับหนึ่งสอง แล้วก็สามนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมา ดูกล้วยหอมเขียวนะครับหอมเขียวที่ที่ปลูกไว้ใน ข้างๆบ้านนะครับสืบเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับผมได้ถ่าย คลิปเกี่ยวกับต้น ต้นกล้วยน้ำว้านะครับคือได้ถ่ายไปแล้วนะครับก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับกล้วย หอมเขียวนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ มันมีอยู่สี่ต้นนะครับที่ผมได้ เก็บเอาไว้นะครับสี่ต้นต้นแรกนะครับต้นแรกแล้วก็ ต้นที่สองนะครับต้นที่สองต้นนั้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือนะครับต้นที่สาม แล้วก็สี่นะครับสี่ต้นนี้ ครับซึ่งณตอนนี้ก็เขาได้ แทงปลีนะครับหรือว่าออกเครือให้ เรียบร้อยแล้วนะครับ การดูแลก็เบื้องต้นก็ดูแลตั้งแต่ ต้นเล็กๆนะครับเอาไว้สี่ต้นในหนึ่งกอนะครับ ก็คลิปก่อนนั้นก็เพิ่งออกไปสามกอเอ้ยสามต้นนะครับผมก็ได้ถ่ายลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่มาวันนี้คือเขาได้ เอ่อ ออกเครือนะครับสมบูรณ์แล้วทุกต้นนะครับแต่ เอ่อต้นสุดท้ายผมยังไม่ได้ตัด ตัดหวีออกเอ้ยตัดปลีออกนะครับ ตัวนั้นแล้วก็ สมบูรณ์เสร็จหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผมได้จัดการดูแลต้นกล้วย ที่ออกไป ทั้งหมดสี่ต้นแบบไหนอย่างไรนะครับมาดูต้นแรกครับต้นนี้ ต้นแรกนะครับเป็นรุ่นที่สองนะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับ มีทั้งหมด น่าจะสิบสองหวีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นหวีแรก นะครับ เป็นหวีนี้นะครับ ผมตัดปลีนะครับผมตัดปลีออกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาปีหกสี่นะครับผ่านมาก็เกือบจะครบสามเดือนแล้วครับ ถ้าครบวันที่สี่ก็น่าจะสามเดือนก็น่าจะตัดได้นะครับประมาณการเอาไว้นะครับ ก็น่าจะตัดได้นะครับมาดูหวีแต่ละหวีนะครับก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับใหญ่สมบูรณ์ทีเดียว นะครับ เป็นกล้วย หอมเขียวนะครับหอมเตี้ยหรือว่าหอมค่อมนะครับแล้วแต่ จังหวัดแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ แต่สำหรับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในในบ้านผมนะครับในหมู่บ้านก็อาจจะเรียกเป็นกล้วยหอม หอมเขียวนะครับนี่ครับหอมเขียว ก็ ใกล้จะ ได้ตัดแล้วครับนี่ครับเหลี่ยมเขาก็เริ่ม เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ถ้าลูกกลมๆ นะครับถ้าเหลี่ยมเขาหมดเมื่อไหร่ก็อาจจะได้ตัดนะครับ ถ้าครบวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กุมภานี้ก็น่าจะ ครบ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนที่ที่ผมได้ เอ่อเคยนับไว้นะครับนี่ครับ มาดูหวีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับหวีแรกเอ้ยต้นแรกนะครับต้นแรก ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับไม่สูงเท่าไหร่นะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าความสูงนะครับ ระหว่างกล้วยกับผมสูงออยู่ในระดับ ประมาณเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับมาดูต้นกล้วยนะครับ ระดับความสูงก็อยู่ที่ประมาณนะครับผมเมตร เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับสามารถ ตัดได้อย่างสบายนะครับตัดได้สบายเลย นะครับก็สมบูรณ์ดีนะครับหวีนี้ก็มี น้าๆนะครับเขาได้ สอบถามว่าใกล้จะ ได้ตัดหรือยังนะครับ ก็ คงอีกประมาณสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็รอให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ก่อน นะครับผมก็ จะได้ตัดลงมานะครับนั่นหวีที่สองอยู่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็ อยู่ประมาณนี้ครับไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้านะครับก็ สมบูรณ์ดีนะครับผมนี่ สวยงามจริงครับสวยงามจริงนะครับ สวยงามมากนะครับผม อ่าเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับ ต้นกล้วยหอมเขียวนี้นะครับเขาจะถ้าเขาสมบูรณ์จริงเนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็หนักมากนะครับผมจะเป็นต้อง หาหาไม้นะครับ ไม้ที่ค่อนข้างจะเออแข็งแรงหน่อยก็ได้ครับมาค้ำตรงบริเวณนี้นะครับหรือว่า เออถ้า บริเวณนี้ก็ได้ครับใกล้ๆกันนะครับบริเวณล่างลงเอ่อด้านล่างลงมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า กล้วยเขาจะมีน้ำหนักที่ เอ่อเยอะครับน้ำหนักมากนะครับ จำเป็นต้องค้ำนะครับค้ำทุกทุกต้นเลย นะครับถ้าไม่ค้ำนี่มีโอกาส เอ่อ หักแน่นอนครับประสบการณ์เคยมีมาแล้วครับถ้าไม่ได้ค้ำนี่หักแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักที่มากนะครับค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เอ่อเขาสมบูรณ์นะครับลูกสมบูรณ์เขาจะมี เอ่อน่าจะเป็นแฝดนะครับแฝดแฝดสามนะครับนี่ติดกันเลยครับหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น <laughs> ลูกที่ สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขามีลูกติดกันสามลูกนะครับติดกันเป็นแฝดสามเลยครับ นี่ครับสำหรับสำหรับวีนี้นะครับก็ เยอะ เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควร ผมยังไม่ได้นับนะครับยังยังไม่นับว่าหนึ่งหวีหวีที่ใหญ่สุดจะอยู่ที่ประมาณกี่ลูกนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตวันต่อๆไปนะครับ วันที่ผมมาตัดนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับก็สมบูรณ์ดีนับแล้วสิบสองหวีนะครับสิบสองหวีในหนึ่งเครือ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับผม นี่ครับ สมบูรณ์ดีก็ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ผมจะไว้ต้นรุ่นต่อไปเป็นรุ่น เอ่อของลูกนะครับ รุ่นของลูก เนี่ยครับอาจจะขึ้นมาใกล้ๆกัน นะครับก็ เราตัดรุ่นแม่เสร็จนะครับ ตัดรุ่นนี้เสร็จก็ เราก็จะได้รุ่นนี้เป็นรุ่นต่อไปนะครับ ผมจะจะไว้แบบนี้นะครับ ในทุกๆต้นทุกๆกอนะครับ ผมจะไม่ขุดไป ทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีกล้วยต่อเนื่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ผมกำลัง ทำปรับเกี่ยวกับที่นาทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ ผมจะก็จะได้เอากล้วย ที่สวนเนี่ยนะครับ ไปขยายต่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่มีในสวนคือน้ำว้านะครับ กล้วยหอมทองก็ เพิ่งปลูกไปครับ แล้วก็กล้วยหอมเขียวนะครับ แล้วก็กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ก็เพิ่ง ตกเครือนะครับ เหมือนกันนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปแล้วก็ ถ้าเป็นเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ก็ตามไปดูคลิป ย้อนหลังได้นะครับ ผมจะลงคลิปไว้ จะอัปเดตไว้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปเลยครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองเลยนะครับ ต้นที่สองก็ เหมือนกันครับเหมือนกันนี่ครับผมจะจะค้ำไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับนี่ คือเป็นความที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ที่เราสามารถ ไว้ได้นะครับหนึ่งกอก็ไว้สีต้นคนละมุมนะครับมาเขาก็ออก เครือให้คนละมุมนะครับ โดยที่ไม่ติดกันนะครับ โดยจะว่าตรงกลางก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ก็ตัดออกไปแล้วก็ รุ่นต่อมาก็คือสีมุมนะครับ แล้วก็รุ่นลูกก็ตามมา เป็นความภาคภูมิใจนะครับ เราทำได้นะครับผม นี่มาดูต้นนี้ครับต้นที่สองนี้ ผมตัด ตัด ตัดปลีออกนะครับ ตัดปลีออกอยู่ในวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวาคม ก็ประมาณอยู่ในช่วงสองเดือนนะครับสองเดือน เดี๋ยวก็ สมบูรณ์ตามกันมานะครับ จะให้ดูแบบใกล้ชิดเลยครับผม นี่ครับ วีนี้นะครับ เดี๋ยว นับก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบวีนี้เอ่อเครือนี้สิบหวีนะครับ อยู่สิบหวีก็ สมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ หวีแรกก็น่าจะสามสิบลูกนะครับสามสิบลูกสามสิบผลน่าจะได้นะครับผม แล้วก็จะมีลูกที่ติดกันเป็นลูกแฝดนะครับ นี่ครับ เป็นลูกแฝดติดกันนะครับ อยู่ สองลูกนะครับ หวีแรกเอ่อเอ่อต้นแรกก็อยู่ที่สามลูก อันนี้เป็นต้นที่สองก็อยู่ที่สองลูกติดกันนะครับ ก็คือสมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดีก็ ความสูงก็ ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกัน นี่ครับต้น ต้นแรกนะครับ ต้นที่สองนะครับ ความสูงก็จะอยู่ไล่ไล่เลี่ยกันอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เมตรกว่าๆเดี๋ยวผมจะลองถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นที่สองนะครับ ก็ อยู่ประมาณนะครับเม็ดเม็ดกว่าๆนะครับ เม็ดกว่าๆ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับ ผม เม็ดกว่าๆก็ เราก็ตัดง่ายเหมือนเดิมนะครับ ครับตัดง่ายเหมือนเดิม สมบูรณ์ดีครับ อีกไม่ ไม่กี่เดือนนะครับ ไม่ไม่กี่เดือนเพราะว่า ตอนนี้ น่าจะอยู่ที่สองเดือนนะครับสองเดือนแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะตามกันมา จาก ต้นแรกนะครับ นี่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับผม ไม่สูงจนเกินไป เท่ากับ ครับพอดีเลยนะครับผม อ่าเรามาดูลักษณะของใบนะครับที่ผมได้ตัดแต่งนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เลยครับที่ที่ผมปลูกในสวนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไว้ อยู่ที่ประมาณสี่นะครับสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ครับ ไม่เกินเจ็ดใบครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ผมจะตัดไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่ง ถ้ามากกว่านี้ จะทำให้นะครับ มันดูรกมากเกินไปนะครับอย่างนี้ต้นนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ที่ประมาณห้าใบนะครับ ห้าใบก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการ สังเคราะห์แสงในการดูแลผลกล้วยนะครับนี่ครับ ทุกต้นทุก กอทุกหวีทุกเครือนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไม้เอาไว้ค้ำนะครับค้ำแบบนี้ นี่ครับ มองแล้วดูสวยงามจริงครับตกทุกเครือทุกต้นนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นต้นที่สองครับ มาดูต้นที่สามกันเลยครับ ต้นที่สามก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ต้นที่สามนี่ครับ ต้นที่สาม ครับต้นที่สาม ส่วนต้นลูกๆครับ ผมก็ จะเก็บไว้นะครับนี่ครับ เก็บไว้นะครับกรณีผม ขุดออกไม่ทัน เพราะว่าเขาตกเครือก่อนนะครับนี่ครับต้นนี้ เขา เขาก็เลยมาสามต้นครับ ก็เลยต้องจะเป็นต้องไว้ก่อนสามต้น นะครับก็ไม่เป็นไรครับรอให้เขาตกเครือก็ค่อยขยับขยาย อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาดูต้นที่สามก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็ต้องมีการ ค้ำยันนะครับค้ำยัน เพราะว่า ต้นกล้วยนะครับ จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับผม ก็ สำหรับเครือนี้นะครับ ก็ ตกพร้อมกันกับเครือที่สองนะครับ เครือที่สอง ครับเครือนู้นนะครับเครือที่สอง วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับปีหกสี่ ครับอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะสังเกตว่าสมบูรณ์ทุกต้นนะครับผม สมบูรณ์จริงๆต้นเลยครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกได้นะครับ สมบูรณ์หวีแรกนะครับ สมบูรณ์จริงๆสมบูรณ์มากนะครับ นี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ ประมาณสิบหวีเท่าเอ่อเท่ากันกับต้นที่สองนะครับต้นนู้นนะครับสิบหวี ครับแต่ละหวีก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์จริง แล้วด้วยผมก็ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงต้นนะครับบำรุงผล ทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยนะครับถ้ามีโอกาสถ้าถ้าว่างเว้นจาก การทำภารกิจอื่นนะครับผมก็จะมา ดูแลต้นกล้วยแบบนี้นะครับแบบนี้อย่างดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูแลเขาดีนะครับผลตอบแทนมาเขาก็ให้ ลูกเรานะครับผลผลิตเราที่สมบูรณ์นะครับนะครับสังเกต แต่ละต้นนะครับแต่ละต้นคือสมบูรณ์จริงครับ สมบูรณ์จริงนะครับคือมัน มันค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับสมบูรณ์มาก ครับน้ำเป็นจริงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับน้ำ ครับถ้าต้นกล้วยได้น้ำเนี่ยครับเขาก็จะ ให้ผลผลิตแบบนี้ครับที่สมบูรณ์จริงๆ นะครับ นี่ก็ยัง ยังไม่ถึงเวลาครับอีกประมาณเดือนกว่าๆก็ ก็น่าจะ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้เห็นพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับกล้วยหอมเขียวที่บ้านนะครับ ครับ ครับเมื่อครั้งที่แล้วครับผม เอ่อได้เก็บ กล้วยนะครับที่สุกคาต้นนะครับสุกคาต้นมาชิมดูนะครับ รสชาติเขานะครับจะหวานคล้ายๆกับต้นกล้วยหอมทองนะครับ แต่ลึกนะครับผม ความหวานความหวานของกล้วยหอมเขียวนะครับเขาจะหวานกว่านิดนึงนะครับจะมีรสชาติที่หอม นะครับอันนี้โดยโดยส่วนตัวนะครับจะมีความหอม เอ่อนิดนึงนะครับ กล้วยหอมเขียว ครับแต่ก็อาจจะคนส่วนใหญ่อาจจะชอบกล้วยหอมทองก็ได้นะครับ แต่รสชาติเขาจะหวานหวาน หวานนำนิดนึงนะครับ นี่ครับส่วนต้น รุ่นต่อไปนี่ครับผมก็จะไว้ประมาณนี้ครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้อาจจะขึ้นมาแล้วก็ ตอนนั้นอยู่ที่ตกตกเครือครับก็เลยขุดไม่ได้นะครับอาจจะไปกระทบกระเทือนราก ของต้นกล้วยนะครับแล้วก็รุ่นต่อมาก็จะเป็นต้นนี้ครับ ไล่เลี่ยกันครับหนึ่งสองสามนะครับรุ่นต่อไปเนี่ยไล่เลี่ยกันหมดเลย นะครับผม เนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่ก็มีไก่ครับไก่เพื่อนบ้าน ครับมาจิกกินพวกใบนะครับ เสียดายนะครับเสียดายก็ เราล้อมรั้วในเขตของเราแต่เขตของน้องสาวก็ อาจจะไม่ได้ล้อล้อมนะครับไก่ก็เลยเข้ามา จัดการของ จัดการถึงพื้นที่เรานะครับ ก็แบ่งปันกันไปครับ เหลือเท่าไหร่ก็ตามนั้นครับนี่มาดูต้นต่อไปครับต้นที่สี่ที่เขาเพิ่ง ตกเครือนะครับตกหวี ให้เรานะครับเป็นต้นนี้ ต้นสุดท้ายครับต้นที่สี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อยู่ที่ประมาณแปดหวีครับต้นนี้อาจจะเล็กมาหน่อยครับอยู่ที่ประมาณแปดแปดหวีนะครับอาจจะเพิ่งตกมาแต่เนื่องด้วยนะครับตรงนี้ ผมไม่ได้ตัด ใบตรงที่ งบปลีจะออกนะครับ เขาก็เลยมาแบบนี้ครับมาแบบแบบนี้ เขาไม่ได้ตกลงมาข้างล่างนะครับเขาจะไปแบบนี้เขาดันตัวเองเพื่อจะเอาออกจากใบนะครับ ผมมาเห็นดูทีหลังก็เลยต้องตัดใบก้านตรงนี้ออก ครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สามใบครับสามใบ เอ้ยเหลือสี่ใบครับสี่ใบพอดีก็น่าจะจะลุ้นดูก่อนครับว่าเขาจะ เอ่อโตได้ขนาดไหนนะครับนี่ส่วน เอ่อปลีนะครับส่วนปลี ผมยังไม่ได้ตัดเลยครับ <laughs> เพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งเห็นครับมันมันเวลามันไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ตัดอาจจะตัดจากหลังที่หลังจากที่ ผมอัดถ่ายคลิปเสร็จนะครับ ก็ ผมถือว่าเอาเป็นวันที่ วันที่หนึ่งกุมภาก็แล้วกันนะครับจะได้นับง่ายว่า เอ่ออีกประมาณกี่เดือนนะครับเขาถึงจะ เอ่อ ตัดได้นะครับ จะตัดได้ก็นับเป็นวันที่หนึ่งกุมภาเลย นะครับ นะครับสมบูรณ์จริงครับสมบูรณ์ทุกต้นเลยเอ่อพา เอ่อมาชมนะครับพาเพื่อนๆมาชม ทุกต้นนะครับ นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสี่ หนึ่งกอสี่ต้นเนี่ยออกทุกต้นพร้อมๆกัน นะครับ เนี่ย พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เมื่อเช้าผมเพิ่งรดน้ำไปนะครับรดน้ำไปก็อาจจะมีความชุ่มชื้น อยู่บ้างนะครับ ตรงโคนต้นผมก็เอาเศษฟางนะครับเศษหญ้า ที่ได้จากการถักถางนะครับ ถักถางที่ที่สวนนะครับก็เอามา เอามาปูไว้นะครับ ตรงโคนต้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีครับตรงโคนต้นนะครับ ผมจะไม่เอาไปเผาทิ้งนะครับ ผมถือว่าเป็นปุ๋ยได้ครับ ต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนะครับ เป็นปุ๋ยได้เลย แล้วก็ช่วยคลุมต้นนะครับ ไม่ให้ เอ่อ เอ่อก็อะไรไม่ไม่ ช่วยรักษาความชื้นนะครับ ให้มันดีขึ้น นะครับ ต้นกล้วยเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สิ่งแรกที่ก็คือน้ำนะครับสำคัญที่สุดนะครับ น้ำรดอย่างสม่ำเสมอได้ ได้ผลผลิตแน่นอนครับผม นี่ครับ ก็มาดูกันอีกครั้งนะครับ ก็เป็นความภาคเป็นความภาคภูมิใจ ของที่สวนเรานะครับ แต่นี้ไปก็คงต้อง รอนะครับ รออีก ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ แต่ถ้า เครือนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ถึง หนึ่งเดือนนะครับ เป็นวันที่ยี่สิบสี่นี้ก็ ครบสามเดือนเต็มนะครับสามเดือนเต็มเราก็ อาจจะได้ตัดลงมา ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเลทไปสักอาทิตย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ ดูความเหมาะสมว่า กล้วย เขา จะแก่มากน้อย เพียงไหนนะครับผม นี่ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ ได้ตัดกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นความสมบูรณ์เป็นการดูแลแบบ ดูแลจริงๆครับ ถ้าปล่อยปละละเลยเนี่ยผมเชื่อว่า หวีเขาอาจจะไม่ออกมาขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดไม่มีการรดน้ำบำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับผม ก็ ผลผลิตเขาอาจจะไม่มาขนาดนี้ก็ได้นะครับผม แต่นี้ก็อยู่ที่แปดหวีขึ้นไปนะครับ มากสุดก็คือสิบสองหวีนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับ สวยงามดูมุมไกลๆครับ มุมไกลๆนะครับ มุม นี้ครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับผม นี่ก็พาเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกคนมาอัปเดต นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่ อาจจะถึงเวลาตัดนะครับผม นี่ สวยงามจริงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็ จากนี้ไปก็คงต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับรออีกครั้งหนึ่ง นะครับ รออีกครั้งหนึ่ง อีกประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าไม่ถึงเดือน หรือจะอาจเลทไปเดือนกว่าๆนะครับ ก็อาจจะได้ตัดแล้วครับผม ไม่กี่วันนะครับ นี่พามาอัปเดตกล้วยหอมเขียวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ